เอามีดเจ้า
ชิมเลยปะ ชิมแล้วมาตีน
ไปไปไป โอ้ยมาอยู่ทางคุณไว้เข้ามาอย่างงัวกันสิ
ขี้เด้อ ขี้อยู่เด้อ
งัวที่ตื่นจ้า
ค่อยขี้เด้อ
อย่าไปเออเขาจะเห็น นี่นะพี่เป็นเพจนี่พี่น้องเห็ดปวกครับป้องดอกจุ่มๆเลย
ชิมได้นะ
นี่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 
ชิมได้นะ
ทิ่มไม่ได้นี่นะนี่นะนี่ก็ปูกดปูเห็นป่ะนี่
ชิมกันนี่นะ ชิมบ่นี่
ปู ทิ่มเออเอาออกกัน เบิ่งพี่น้องนะเห็ดปวกมีแต่ดอกงามๆเว้ย เอาเก็บไว้นี่ ผมกำลังทีมขึ้นเห็นป่ะนะ
ออกมาให้ชีเห็นเนาะ เออหมวนเลย
งามๆเด้อ ป้าเพียงดอกนี่ งามดีเพียงดอก นี่นะ เบิ่งเด้อมันมันมันมีตัวหนาวพ่อ
มีตัวหนาวพ่อ
เออ เบิ่งหน่อยพี่น้อง มาดอกบางใหญ่ อย่าเปล่านี่ไซนี่ไซ
ถ้าจะมีบ้านเขาพูด
ดีพูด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 มันหลายเนี่ย เอาเอาให้มันมืดก่อนเออ จะเป็นคนเอาไป นี่นี่ดอกนี่ได้นี่ นี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ดอกงามๆ
ดินเป็นเขานั่นบ่มันยัง
พอเขาจะย่างขึ้นบ่ฮอดเมื่อกี้นี่ เอาเอา เบิ่งไงหมดแดงกระลายเลยมันกำลังพ่นจะเบิ่งหัวมันนี่นะด้าป้าพี่น้องหัวมันกำลังพ่นเนี่ยนะ
มันมีคนมาเจอพ่อเนี่ยเขาสิอยากเก็บเนาะ
อันนี้เอาไว้ไว้ไว้นี่ ไว้ นี่แล้วจับเอามา
แล้วเขาเขียนมันสิออกบ่ล่ะ
หืม
เขียนปะ
พาพี่น้องเอ้ยบ่ นี่เอ้ยมาเอาบนต้นต้นมันงามๆก่อน ตัวนี้ตัวนี้มันบานแล้วบ่เนี่ย เจ้าสิเอาบ่ซั่น
บ้าน อ๋อเป็นของสิริวาน
คือได้ยินเสียงคนบ่ เสียงงัวเขาไล่งัวมาเด้อ
พอดีแล้วไปชิมจืน
บ่มันบักหลายๆน่ะ พี่พี่ด้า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 นี่ พี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยโอ้ยทางพวกนี้ได้
บ้านนะท่าน
มันอยากบานนะเบิ่งเบิ่ง เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้อยากมาออกทางพีเลยเนาะ บ่อยากออกบอนเก่า แต่ไป งัวจนจืน
อ๋อจะเบิ่งหาเอื้อเห็นบ่ใบไม้ปุ๊กค่อยๆเขี่ยเด้อจังได๋เด้อ
อืม
เฮาเฮาจะเฮาซีนถ่ายเอาตอนจะเก็บนี่นะนี่นี่จ้ะเอาตัวนี้
นี่เขาสิเปิดให้เบิ่ง
ถ่ายรูปเอา อืมเดี๋ยวอย่าพาเด้ พาอย่าพาเก็บหาถ่ายรูปก่อน
อือ
เอาจ้ะเอาตัวนี้อืมพี่น้องเอ้ย
ในสนนะมึงหาเบิ่งด้วยนี่ค่ะไก่กกแดงค่ะ
ดอกมันใหญ่มันอ้วอยู่เนาะเอ้ยเนาะนี่เนาะ
อืม
ไผ่โบใหม่มันอ่ะ อืม
บ่เห็นดอกพุดเนาะ
แบบมันออกแต่ว่านนี้อันเนี้ยไอ้ปวกอันนี้
อืมเฮาบ่เห็นดอกซั่นเนี่ย
อ่ะ
สิไปเห็นมัน
นี่ดอก กวดเบิ่งตามใบไม้เบิ่งมาเด้อมาแต่กวด เยี่ยมหัวเลย กำลังถูกงัวเลยเฮ้ย
อะไรวะคือแบบแบบ
แนมเพนดอกเดียวแต่
เสียงคนเสียงคน
เสียงคนเสียงคน ที่ที่ป้าหมดแดงกระลายด้วย เขาคือเดี๋ยวมันเสียอะไร
คืนไป
มีบะ ว่ามัน
แบบแบบ มาทางนี้แล้วบ่
เอามากระดอกใหญ่เลยแกงเสพได้หอมหอม
ลองดูค่ะ เบิ่งดูจุบเจียดูดูเขี่ยเบิ่งดู บางทีเราบ่เห็นมันน้อย
เนาะ ทางพุ่นมันกำลังออกหยาบไปทางพุ่นเลย จะให้กินไปขวดทางนี้ นี่ได้ดอกนี่แหละเห็นนี่บ่นะไม่ต้องพก อ่าหมดหมดหมด
ดุยใช้หมด
หมดในแล้วหมดครบฮัน เออเออหมดครบเลย จักมันลามออกไปทางที่จักเอ้ย
เห็นมันเหนาเลยนะ ตาลูกนี่นะ
อืม
เหนาเลย
ออกตะวันเนาะ หมดครบหมดครบแล้วป๊บก่อน หมดครบอ้าวมีทางหมดแดงตายตายตาย โอ้เขาก็ได้พอแกงไงเด้
หมดแล้วบ่เลย
คือสิหมดเลย อ่า อยู่แถวกกบกลงปลาแสงเจ้าว่าออกด่ะ
ฮะ
แถวกกบกปลาแสงนาปลาสื่นเจ้าเขาหล่ออีบ่
มันมีบ่เท่าเนาะ
พูน
อีจ้าน่ะอยู่ที่หากูก็เลยบ่กล้า
เราเอาเห็ดปวกอ่ะนะ
บ่เราก็ย่างไกลไปไกลมา
เขาเอาเห็ดปวกเขาไปจักเลย เฮ้ย แม่ ซาแหละหนูกินพี่น้องเอ้ย ซาแหละหนูกินนี่พี่น้อง เมื่อย คือเห็ดศิลาเขาคือว่าเห็ดศิลาเห็นนะ แล่นกันยันคนอัน ยันคนมาหางัวเอา เดมาก็ได้ พอแกงอะไรพี่น้องเห็ดปวกสันนี่นะเอามาสดน้ำร้อนๆหวานหวานอยากขลุ่นมาเลยนะไหม
จักโมงเลย อืมหั่นเด้
นี่
แกงละเต็มหม้อ
ข้าวเบิ่งจะเจาะ
โอ้ลิ้นน้ำเลยเนาะ
ทางนั้นก็กำลังดำนากับลูกกา เฮ็ดออกรอบนี้เนาะเฮาบ่ค่อยสิได้อันนั้นปานใดเพราะว่า เฮาอยากพาออกมาดำนานะพี่น้อง นี่ลืมสบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อบาทายพี่น้อง เพื่อนเฮาก็กำลังลกกาอยู่ตอนนี้ <laughs> แล่นมาแต่หาเห็ดปวก บ่คือเลยมันสิแบบเป็นดอกใหญ่ๆเป็นแผ่นอยู่เฮาเนี่ยเฮาเห็นมันกำลังออกดอก
เดี๋ยวไปปวดตาผม
ลกกากะมื้อนี้ว่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ดี
ถ่ายคลิปรถไง
แดดบ่แรง
มาโลก้าซอยแน่จ้า มาซอยข่อยแน่
อยากกินข้าวเลยยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำ ไปพี่น้องมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเด้อบัดนี้ น้ำก็เต็มทุ่งไร่ทุ่งนาฝนตกเมื่อคืนบักแฮงๆ